ยาวเจ็ดเมตรศอกอันนี้เจ็ดเมตรศอกอันนี้
อันนี้คือมัสยิดใช่ไหม
คือภูเขาอูฮุดด้านข้างนะครับทุกคนครับ
ค่ะนะคะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็อยู่กับช่องฟีนฟาร์ แฟมิลี่ เย้ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะพี่ฟีนก็อยู่ที่ภูเขาอูฮุดนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะพี่ฟีนนะคะอยู่ที่ภูเขาอูฮุดจะพาทุกคนนะคะมาสำรวจประวัติศาสตร์ที่นี่กันนะคะว่าเคยเกิดอะไรขึ้นบ้างเป็นยังไงมายังไง ไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้พี่ฟีนก็ถึงแล้วแล้วก็กำลังเข้าแถวรอนะคะทุกคน
Okay.
ประมาณถึงแล้วนะ แต่ว่า ดินแดนคือดินแดนอะไรนะพี่
อันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่เขาอูฮุดเขาอูฮุดค่ะ
เขาโอ้โหนกค่ะเขา โอ้เห็น เขายาวประมาณเจ็ดกิโลเลยนะคะทุกคน
คือภูเขาใหญ่มากแล้วก็
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ภูเขาอูฮุดเลยดีกว่าไหม
อ่ะได้เพราะว่าตอนนี้เราต้องเดินนะคะ
Okay.
จะบอกว่ามานี่ต้องเตรียมพร้อมเพราะว่ามันต้องเดินเยอะ
นั่นแหละ
แล้วก็เมื่อเช้าเราลืมถ่ายนะคะ ทุกคนก็คือฟีนเข้าไปในรอดอนนะคะ ทุกคนจะบอกว่า
เราก็คือสวนสวนของสวนสวรรค์อีกทีหนึ่ง
เข้าไปในนั้นคือสวยมาก แต่ว่าไม่ได้ถ่ายมานะคะทุกคนเพราะว่ามันระยะเวลาเรา
คืออย่างนี้มันต้องรีบ
ใช่ เพราะว่าพอเราเข้าไปใช่ไหม ตอนที่เราต่อแถวอ่ะห้ามแตกแถวเลย เพราะถ้าสมมติว่าเรามีช่องว่างปุ๊บก็จะมีคนแทรกเลยทุกคน
โอเคไป
เจอกันที่ภูเขาอูฮุด
Okay.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ถึงภูเขาอูฮุดแล้ว เย้
ไหนอะภูเขาอูฮุดให้ดูหน่อยอะ
นั่น
โอ้โหนั่นแหละภูเขาอูฮุดทุกคนยืนอยู่ข้างบนเยอะเลยนะครับ
นั่นไหม ใช
ตอนนี้เราก็จะไม่เดินทางธรรมดาธรรมดานะครับเราจะเดินทางลัดนะครับ
่ ยาก
ลัดทุ่งหญ้าสวรรค์หน้านะฮะทุกคนก็จะเจอสิงสาราสัตว์เยอะแยะมากมาย ไม่มีลูก <laughs> ดูตาม
ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินตามเส้นไป ก็คือเราขึ้นไปด้านบนใช่ไหมปะ
เดี๋ยวนะต้องตามแซะต้องตามแซะเราต่อแซะอ่าย้อนนี่ก่อน
Okay.
โอ้นู่นภูเขาอูฮุดนะครับทุกคนอยู่ข้างหน้านะครับมีคนขึ้นไปอยู่ข้างบนนะครับผมมานี่ครั้งที่สามนะครับยังไม่เคยขึ้นข้างบนเลยสักครั้งเลยครับ มันสูงครับลูกเวลาไม่พอด้วยเพราะเรามาเป็นคณะเดี๋ยวเรานั่งฟังอ่าแซะก็บรรยายเกี่ยวกับภูเขาอูฮุดนะครับทุกคนครับ
อืมยากเลย
Okay.
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะขึ้นไปที่ภูเขาอูฮุดนะคะ
นี่เราไปถ่ายรูปกันเอาไปได้ไหม
ไปเลย ว่าเรา เดินทางนี้คือแดดเข้าตาค่ะ
Let's go.
โอเคไปกันเลยอยากจะบอกว่าคนเยอะมากทุกคน คนคือแบบว่าอย่างเยอะอ่ะคือทุกคนอยากจะบอกว่ามานี่ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำเลยนะคะอัลฮัมดุลิลละค่ะอัลลอฮ์ให้คือมีน้ำเต็ม
คือภูเขาอูฮุดด้านข้างนะครับทุกคนครับ
เดินไปจุดนี้ก็มีน้ำจุดนั้นก็มีน้ำจุดนู้นก็มีน้ำนะคะทุกคนคือมีน้ำให้กินทุกที่เด้อคนเยอะมาก เดี๋ยวเราจะหาทาง ขึ้นไปนะคะ
Okay.
อันนี้คือมัสยิดใช่ไหม อ๋อ
มาละมาดกันคือไปละหมาด
อู้
นี่เอามาเดี๋ยวถ้ามาเป็นละบ้านได้เลยหรอเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนภูเขายูบะยาบันรอมานี่คือภูเขาอูฮุดด้านข้างนะครับทุกคนครับด้านซ้ายมือด้านเราเนี่ยคือนี่คือภูเขาอูฮุดแต่คือตรงนี้เนี่ยเขาเรียกยาบันรอมาก็คือจุดที่ว่าเป็นพลธนูตั้งพลธนูอยู่ตรงนี้
ไหน อ๋อ อ๋อ
แล้วครับทุกคนครับเราจะขึ้นไปบนชั้นสุดเลยพี่ฟินเดี๋ยวหน่อย
นู่
ไหวไหม
ไหว เฮ้อเราไหวอยู่แล้วคือมันชันมากทุกคนแล้วคือคนสมัยก่อนอ่ะเขาต้องยิงคันธนูไปด้วยแล้วก็ยืนไปด้วยจะบอกว่าลำบากไหมก็อาจจะไม่ได้มากมายสำหรับเขาแต่ก็ไม่ได้มากมายสำหรับเราเหมือนกัน เขาทำได้เราก็ทำได้อุ้ยทุกคนดูสวยมาก เอาไม่ทันนู่นนู่นว่ามันไม่ได้ร้อนมากเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเราเดินมาก็มีแจกน้ำอีกบนนี้ ทุกคนบางอันมันฟรีบางอันมันต้องจ่ายเนี่ยมีขายของบนนี้ด้วย วิวดีมาก หันไปด้านนี้ก็เห็นภูเขาอูฮุดเลยนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะค่อยขึ้นไปขออนุญาตถ่ายรูปก่อนจ้าโอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เรานะคะแวะถ่ายรูปไปสิบแปดล้านชั่วโมงตอนนี้เราก็ขึ้นเกือบถึงแล้วคำว่าเกือบของเราก็คือเกือบจริงๆนะคะแต่พ่อคือ แต่พ่อคือขึ้นถึงแล้ว เราก็ต้อง รีบเลยแล้วเราก็ต้องรอแม่ พ่อแม่เราถ่ายรูปคือทุกคนงงมากเขาเขียนทำไมอ่ะคือแบบเขียนแล้วได้อะไร เขียนแล้วมีความสุขหรอหรือว่าแบบเขียนขอพรอะไรอย่างงี้โอ้วิวดีมาก ทุกคน วิวหลักล้านอ่ะตรงเนี้ยฟีนอยากจะบอกว่าพอทุกคนมาถึงตรงนี้ใช่ไหมคือเราจะเห็นหมดเลยแบบหมดเลยจริงๆแล้วคือตรงนั้นเราก็จะเห็นเป็นหลุมฝังศพนะคะ
โอเค
ที่เราพูดเมื่อกี้นะไอ้ที่ที่แซะเขาบรรยายมาเมื่อกี้นั่นเองนะคะทุกคน ทุกคนจ๋าอยากจะบอกว่า คนเยอะมากทุกคนคือ คือมันเขียวอยู่แค่ตรงเดียว และที่เหลือมันก็เป็นยำเป็นยำไปทุกคนก่อนนะคะไป โอเคงั้นขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะจ๊ะไปเลย โอเคค่ะทุกคนอยากจะบอกว่าวิวดีมากแต่ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องลงแล้วนะคะไป
Okay.
เย้ถึงแล้ว หมายถึงว่าลงจากด้านบนนั้นได้แล้วนะคะทุกคนแต่คือ สุชาน้องแล้วก็ป๊าป๊ายังอยู่ตรงนั้นนะคะเพราะว่า ต้องจับน้อง <laughs> ตรงนี้วิวดีมากทุกคนโคตรดีอ่ะอยากถ่ายรูปสักรูป ถ้าสมมติว่าเราหันหน้าตรงไปทางนี้หันซ้ายก็จะเจอกับหญ้าเอ้ยก็จะเจอกับป่าเขียวๆหันขวาก็จะเจอกับเมือง โคตรวิวของวิวของวิววิววิวดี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 อ่ะมีใครรู้บ้างทำไมเออทำไมที่นี่นกพิราบเยอะจังเลย มี
ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมที่นี่นกพิราบเยอะ
ใช่เพราะว่า เพราะว่าเป็นแหล่งของมันเหรอ
เพราะว่าที่นี่คนมาเนี่ยเริ่มจากนกพิราบน้อยๆแล้วคนที่นี่เขาจะสอนก็ทำทานให้กับสัตว์เพราะฉะนั้น
อ๋อ
มีคนให้อาหารเขาก็เลยซื้ออาหารแล้วก็ให้โปรยให้นกพิราบนกพิราบเมื่อไม่มีศัตรูก็มันก็จะมีแต่เพิ่มจำนวนขึ้นเพิ่มจำนวนขึ้น
Okay.
เฮ้ยทุกคนเรา
ไปอย่าเล่นอย่าเล่น
เฮ้ยทุกคนเราเจอนกพิราบสีแปลกทุกคนที่นี่อ่ะคนมาเยอะมากแล้วดูทุกคน
ไม่ได้แล้ว
โอ้โหนกพิราบคือบินผ่านหัวอย่างนี้เลยนะจ๊ะทุกคนอยากจะบอกว่า ระวังชนนกพิราบด้วยเด้อ สวยมาก สวยมากทุกคนเพราะว่าพอวิ่งปุ๊บนกพิราบมันก็จะบินไปอย่างนี้ สวยอุ้ยมีรถขายไอติมด้วย เฮ้ยทุกคนพี่ฟีจำได้เมื่อเจ็ดปีที่แล้วพี่ฟิล์มเคยซื้อ มันรสชาติแบบ ไม่เหมือนของบ้านเรา
ไม่อร่อยใช่ไหม
อย่าพูดแบบนั้นสิ
มันไม่ถูกปากเรา
ใช่มันไม่ถูกปากเราโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าต่อไปเราจะไปไหนไปกันเลย
Okay.
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วแล้วเมื่อกี้คือเขาโยนจากทุกคนแล้วเราก็ได้มาเลยสามคนสามชิ้นอยากจะบอกว่ามันคืออะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเขาให้ฟรีก็หยิบมาก่อน
ให้ชิม
อ่า
ลองชิมดูลองชิมดูบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
คืออะไรอ่ะลูกอม
โอ้ โอ้ หวานด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ทุกคนครับโอ้โหจะบอกว่าเป็นตลาดที่วุ่นวายมากดูสิครับทุกคนครับ แต่ขอบอกนะรสชาติที่กินเมื่อกี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างรสชาติ
ไปแล้วไปแล้วแต่ก็อร่อยนะ
อร่อยเป็นมะพร้าว
ในมันจะเป็นแบบครีมชีสอะ ข้างในมันคืออะไรอ่ะ
ครีมชีสอร่อยกินเลยลูก เดี๋ยวเราจะมีร้านอื่นให้เราชิมอีกเยอะนะครับทุกคนครับ
Okay.
ถึงเราจะไม่ซื้อแต่เราก็จะขอชิมร้านไหนที่ให้ชิมนะครับ โอเคร้านนี้ก็ไว้กับคุณครับเดี๋ยวเราชิมดูอ่าชิมดูโอเค Can you speak Thai? Can you speak Thai? บิสมิลลาฮิอันนี้ก็เป็นอินทผลัมอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับทุกคนครับ อืมอาจจะอาจจะว่าสามสิบเหรียญเป็นไงบ้างพี่ปิน
อันนี้เหรอ
ปาก ปากเลอะกันเลยทีเดียว คือจะบอกว่านี่คือตลาดวุ่นวายครับไม่ใช่ตลาดอะไรครับทุกคนครับนี่คือตลาดวุ่นวาย ไม่รู้เรื่องเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดู ทุกคนนี่คือของใหม่นะเราจะลองชิมอันนี้ดูนะครับทุกคน
Okay.
ตอนนี้ทุกคนอยากรู้ว่าเราอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่ตลาดวุ่นวายครับทุกคนครับ ยาวเจ็ดเมตรศอกอันนี้เจ็ดเมตรศอกนี่ วันกิโล โอตีเรียน มามา
อธิบายไม่ถูกอ่ะ ชิมเอง ไอ้เหล็กเดียวที่เรากินอันแรกอ่ะอร่อยหวาน
มันหวานไม่มาก
อืม ตอนนี้
อันเนี้ยกำลังพอดีทุกคนถ้าใครชอบแบบพอดีพอดีอ่ะอันเนี้ย
แต่มันไม่นิ่ม มันไม่นิ่มมันแข็ง
แต่มันหวานไม่มาก
แต่มันหวานมาก
อร่อยอ่ะ
เราไปหาอินทผลัมสดดีกว่าทุกคนเราดูตรงไหนขายอินทผลัมสดเราไปชิมอินทผลัมสดกัน
Okay.
วุ่นวายมาก
ตอนนี้เราอยู่ข้างในนี่คุยไม่รู้เรื่อง
ข้างนอกสวยมากนะ
เราจะเข้าไปในสวนอินทผลัมกันนะครับทุกคนครับได้
Okay.
อืม อืมฮันนี่ฮันนี่ชิมฟรี
Chim chim.
เอามาตามเดิม
How much? Again.
One kilo
One kilo, twenty, twenty. Okay.
Okay.
twenty
สองร้อย Is นี่ one kilo.
One box three kilo, three kilo forty riyal.
สามกิโล
อ๋อหนึ่งหนึ่งกล่องอ่ะ one box อ่ะ three kilo
โอ้แกงมากรสชาติจะได้
อร่อย
หวานเสียวฟัน
รสชาติจะได้ ฮะ
เสียวฟันมาก
อ๋อหวานเรา
ไม่ไม่เสียวฟันมากเย็น
อืม
<laughs> มันเป็นน้ำแข็งอยู่ค่ะอันนี้หวาน
อันนี้รสชาติเป็นไงบ้างพี่พิน
มันฝาดไง
แปลกๆไม่เคยกิน
มันอร่อยลูกอินทผลัมสดมันจะอร่อยกว่าอินทผลัมทั่วไป
เรามีอยู่ที่ห้องเราซื้อแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราจะลองเดินไปในสวนอินทผลัม
Okay.
ตอนนี้เราเราจะเดินเราจะเดินดูตรงนี้นิดนึงนะครับทุกคนครับตรงนี้ก็จะเป็น ซยาดอ
อะไรอะไร
พี่พินไปเลยครับทุกคนครับนี่ช่องฟีนฟาแฟมิลี่นะครับทุกคนครับเรามาเมื่อกี้เราเขาเรียกตลาดอินทผลัมแต่เราให้ชื่อใหม่แล้วเป็นตลาดวุ่นวายนะครับทุกคนครับฟัง
เพราะว่ามัน
วุ่นวายมาก
วุ่นวายมากอะแบบ
อันนี้ก็คือแก้วนะพี่พินเนาะ เวลาเราไปเนี่ยเขาจะเอาแก้วนี้ใส่น้ำซ้ำๆเนี่ยแบบเนี้ยเป็นชุดแบบเนี้ย
สวยนะ
อ่าแล้วก็เทน้ำใส่แล้วก็ให้แขกมาดื่มเนี่ยคือเป็นการวัฒนธรรมของเขาโอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินเดินไปดูสวนอินทผลัมกันดีกว่าพี่พินเนาะ
Okay.
เอาพี่พินแนะนำเพื่อนหน่อย ลูกตีน
ลูกตีนวัดตีนี่วัดไซตูนอ่ะลูกตีน
อ๋อนี่เหรอฮะ
ลูกเดือนะลูก
อ๋อลูกเดือร้อยร้อยไม้มังร้อยไม้
ร้อยร้อยถ้าว่าถ้าว่าอันนี้มัน
มันซุกไม่ดีที่
เออมันตะซุกเอาตัว
มันแดง
ดำๆในร้อยนี่
อืมแล้วเรามาดูที่นั่งนะครับทุกคนครับนี่ฮะคือสวนของเขาเขาจะมีที่นั่งให้สำหรับคนเนี่ยลูกอินทผลัมก็มีนะฮะนู่น
มีจะบอกว่ามีทุกอย่างมี
บักโซนะฮะนี่บักโซ
คืออะไรอ่ะ
ไอ้คือเป็นร้านของอาหารของคนอีสานครับผมบักโซบักโซอีสานคือตัวได้บักอยู่แล้วครับโอ้ แมวเยอะมากที่นี่เขาเลี้ยงแมวกันด้วยเออแมวน่ารักดีทุกคนอืม
เนี่ยมันก็เลยขึ้นมา
อืมใช่
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเดินไปดูกันดีกว่านะคะว่าน้ำเขาขายอะไรบ้างเห็นแบบเขาแบบคนละแก้วคนละแก้วคนละแก้วเลย
Okay.
เราต้องใช้คำว่านี่ร้านอาหารของคนอีสานนะครับทุกคนครับอันนั้นน่ะบักโซ
เออบักโซถือใหม่
อ้าวร้านไหนได้บังบักโซ่เหรอ
บักโซ่ของอินโดเลย
อ่าบักโซ่เห็นไหมลูกกันมาบักโซ่
บักโซ่ก๋วยเตี๋ยวอินโด
ที่ทำนะทุกคนครับดูวิธีทำของนุ้งตำตำตำเป็น
เห็นไหมเห็นไหม
นุ้งตำเป็น แล้วก็ผมมาโอ้น้ำออกมาได้ครับ เอาอีกทีนะครับนี่ฮะ นี่ฮะโอ้โหแรงดีจริงดูท่าคนทำนี่ครับ แก้วแก้วเท่าไหร่ครับแก้วเท่าไหร่ครับ
สิบห้าบาท
ซะ
สิบห้า
ร้อยห้าสิบ <laughs> อย่าลืมใส่ศูนย์สิครับ <laughs> แก้วร้อยห้าสิบก็ก็คุ้มอยู่ครับเพราะว่าเขาคั้นตรงนี้เห็นเลยว่าคั้นออกมาจากมือเลยครับ เราดูสวนแล้วนี่คือเราจบความวุ่นวายของสวนนี้ไว้แค่นี้นะครับทุกคนครับแล้วเดี๋ยวว่าดู
ส่วนนี้วุ่นวายมากคือเมื่อกี้ตรงเนี้ยมันไม่วุ่นวายนะทุกคนแต่ข้างในอ่ะคือวุ่นของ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 วาย
โยนโยนกันปุ๊บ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 เลยรับกันอ่ะ
ใช่ คือสมมุตินะเป็นแม่ค้าก็แบบพอเขาเขาไม่มีแม่ค้าเขามีพ่อค้า คุยกับลูกค้าคือ พูดเร็วมากเลยก็ไม่รู้เรื่องเลย
และที่สำคัญเนาะเขาโยนให้ชิมแล้วมีคนซื้อเยอะมากแล้วเนาะ
เขาโยนให้ชิมแบบโย
เอาเฉียดลัดไปเลยจ้ะหน้าเวอไปเลยเราจะทำภาพช้านะครับภาพนี้นะครับทุกคนครับเราจะซ้ำอีกทีเอ้าดูอีกทีหนึ่ง
เห็นเหรอเห็นเหรอ
โอ้
โอเคทุกคนสำหรับตอนนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าต่อไปเราจะไปตรงไหนไปกันเลย
ใช่
Okay.